วันที่สามเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเฮ้ยหกสิบหก หกสิบหกเลย นี่กล้องอินฟราเรดนะครับ ร้อนตับแลบ วันนี้เป็นวันที่เขาบอกว่าอากาศร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ อันนี้คือร้อนมากๆเลย ครับ มันร้อนกระทั่ง แบบทุกอย่างเป็นสีม่วงอะนะครับ ร้อนมากๆนะครับ อันนี้มีวิวเวอร์กล้องอินฟราเรด โอ้ สว่างครับ ไปหมดเลย สว่างแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ สว่างมาก คือเมื่อกี้กล้องอินฟราเรดแทบแตกนะครับ ร้อนมาก ก็บอกประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า องศาตรง ในจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะครับ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า องศา ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ที่รู้ๆคือมันร้อน มากเลย นะครับ ประวัติศาสตร์ประเทศไทย เขา ประกาศอยู่ว่าแปซิฟิกสูงในประวัติการเลย นะครับ สูงมาก อันนี้คือผมอยู่กลางแดดนะครับ ระวังร้อน ก็บอกอย่างนั้น แล้วก็โรคยอดฮิตในปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือฮิสโตกนะครับ มีใครแอบอยู่ในท่อหรือเปล่า โรคที่ร้อนที่สุดนะครับ ร้อนแรงในขณะนี้นะ heat stroke นะครับ ผมก็ไม่รู้วิธีการช่วยคนเป็น heat stroke นะครับ ในแต่ลากเข้าไปยังบ้านหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้คือผมออกงานกลางแจ้งถ่ายวิดีโอนะครับ ร้อน ว้าว ร้อนมาก ร้อน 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 อันนั้นหายเลย โอ้ เปลี่ยนมุมกล้อง ร้อน ร้อนจริงๆนะ อันนี้คือร้อนแบบ โอ้ ยืนเฉยๆ ผมใส่เสื้อดำกางเกงดำ คันแล้วเนี่ย ร้อนละ ครับ ถ้างั้นเรากลับไปที่ห้องของเรา <laughs> ดีกว่า มันร้อนนะครับ ร้อนมากเลย ว้าว ใครไม่ออกแดดนี้ไม่รู้เลยนะว่าร้อนนี่หมายความว่าไง โอ้ ร้อน โอ้ บอก บอกได้เลยครับ เมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะครับ ภาคใต้ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นช่วงเดือนเมษาด้วย อ่า เหงื่อเริ่มออกแล้วครับเนี่ย ออกมาได้แค่สิบนาทีเหงื่อออก แต่ก่อนผมสามารถทำงานตรงกองทรายนั้นได้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับ ร้อนมาก